เออหน้าจอเราค้างเป็นก้อนเมฆสีฟ้า
เลย
ท้องฟ้าสีฟ้า
เออนั้นรอโหลดอยู่แล้ว เออ
ว้าเข้าเกมยัง
อันเนี้ย
อ๋อยังไม่ได้เลย
เนี่ยลิเดียเข้ามาแล้ว
เอาได้เลย อ่ะเราเข้าแล้วเหรอทำไมหน้าจอเราอ้อจะแล้ว
รอโหลดรอโหลดอยู่
ไป
อันนี้ในเรื่องที่เราไปรู้มาคือเรามาตามหาเพื่อน
นะ เราทำอะไร
อยู่ไหนแล้ว
วะ
ลิเดียไปไหนแล้ว
เก็บแป๊บนึงนะ เราทำอะไร
ไม่นี่เรางงลิเดียอยู่ไหน
ภารกิจคืออะไร เออเราอยู่ได้ถึงไม่เกินบ่าย 3แล้วเราจะไปอัด
เอออันนี้เรางงลิเดียอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้เราถึงไป
ไม่อันนี้เรางงลิเดีย
นี่ไงเราตามเกม
ไหนอะ
ไม่น่าจะตามเกมน่าใช่เกม
อ๋อเห็นแล้ว ไฟฉายไม่สว่างเลยเนี่ย มันเหมือนชีวิตจริงเลยคือส่องเห็นนู่นนี่ไม่ค่อยเห็นเลย เออ ควรใช้ประตูข้างหลัง ไหน ทำอะไร
เกมออก
นี่ทำเลยเสียงเป็นอะไร <laughs> คืออะไรไม่รู้มันเสียงแบบกุกกักอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะ อ๋อโอเค เสียงไม้เรา มันลมไง
เออ เนี่ยเปิดประตูได้แล้ว
โอเคไป
หากุญแจเปิดประตูยิม
แล้วรอยเท้าสีแดงคืออะไร
เลือดมั้ง ไอชุดเปล่าเลย
ตามไปไหม
ควรเนี่ยมันเกมบอกอยู่ควรตามรอยเท้าไป
ตามรอยเท้า
ทางว่ายน้ำควรไปอยู่ทางขวาเหรอ
เกมอยู่ไหน <gasps> เฮ้ยอย่าหายดิ
หาอะไรอยู่ตรงรอยเท้าเองเนี่ย
โอเคแป๊บนึงเราตามหา เราจะละไปไปไป
มืดมาก เนี่ย
เราทำมันที่สุดเอง
เปิดประตูเนี่ย
เหรอ
อืม เนี่ยอะไรโน้ต มีกินอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ยกินเคย
ไม่เห็นมีเลย
อืม
ไปไปต่อไปต่อ
แป๊บนึงเราอ่านโน้ตอยู่ Cherry blossom
เราตามรอยเท้าอยู่นะ
เออ ยังมีต่ออีกเหรอ
มี เอ๊ะหรือมันกลับไปที่เดิมวะเฟย เนี่ยมันมีอะแต่ว่ามันต้องหากุญแจ
กดกดกดมันให้กดหน้าจอมัน มันให้กด
อ้าว
มันให้กดหน้าจอนะควรกลับไปที่ยิม
โอเคแป๊บนึง ได้ละรับสิที อ้าวเรากดแล้วทำไมมันไม่ได้
เออช่างมันเราถือเองก็ได้
เอ๊ะเรากดแล้วอ่ะ อ๋อได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วไป แล้วไงต่อเฟรมมาด้วย
เหมือนเกมนี้เหมาะกับมือถืออะ
ไป
เหมือนเกมนี้เหมาะกับมือถืออะค้างตลอด อยู่ตรงไหน
ใช่ มา ตอนนี้เนี่ย เออเจอพี่ เอาเฟรมหายอะเฟรม
หาไงไง
เอาเจอ
กดวิ่งเลยเนี่ยจะได้
ไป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 
กดวิ่งเลยไหมจะได้เร็วๆเนี่ย
นี่ อะไรอะเออไป
มันมีปุ่มวิ่งอยู่อะ
เจอละ แล้วมันเข้าไม่ได้แล้วไงต่อเอ้ยเราไปผิดทางปะเนี่ย
เดินกลับดิกลับมายิมอะ
เฟรมเฟรม ยิมอยู่ตรงไหนวะ
แล้วเดิน
อ๋ออยู่นี่
อืม ห้องไหนเนี่ย
ทำไมทางมันยาวจังวะ อ๋อเฟรมเรา รอด้วย
อยู่ตรงนี้เองดิ ห้องนี้ปะเนี่ย ประตูล็อกค้นหากุญแจ ห้องนี้ อืม อะไรเนี่ย ได้แล้ว ใครจะไปรู้มันให้ชนโอ้โห
ไป แล้วไงต่อ
อะไรเป้าหมายห้องเก็บของ
เอ่อ
มันสวยงามแต่ซากุระมาทำอะไรอยู่ที่นี่ จะไปรู้
What
มันมีเขียนอยู่
ก็มึงปลูกเองกูไม่รู้
เออซากุระทำอะไรที่นี่นี่อะไรผี
ไป หาของกัน แล้วเมื่อไหร่ผีจะมา
ไปรอ
เอ้ยไม่อยากเจอผี
งงเลยห้องเก็บของอยู่ไหนเนี่ยมันบอกให้หาเนี่ย
เอาเฟรมหายเพชร เฟรมหายไปไหนเฟรมไม่ถึงไป
อะไรก็อยู่แถวซากุระเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เจอประตูแล้วเนี่ย
ไหนอะ อะไรอะนี่ปะ เออ
เออนี่ห้องน้ำนี่ผมไม่ได้ห้องเก็บของ
ห้องน้ำ
อ๋อนู่นเจอเล็กฝั่งหนึ่งประตู อ่ะ ไม่ใช่
เช็ค15 นาทีเริ่มขอให้ทัน
งงสุดแล้วห้องเก็บของไหนเนี่ย
เออ เราหมดข้างใจจังเลย
โอ้ โอ้ โอ้กว่าจะเจอห้อง อืม มีกุญแจ โอเค
อืม
อ๋อเจอกุญแจ ได้แล้ว กุญแจ
อ๋อโอเค
โว้ย ไม่ได้เดียเจอผีแล้วนะ
ไม่เสียอะไรอะ
<laughs> เจอผีแล้วนะ
ไหนอะ ถ้าเราเข้าไปจะตายปะ
เนี่ย <laughs> ยืนอยู่ใกล้ๆผีแล้วเอาไปแล้ว
ไปหายไปแล้วน่ากลัวจัง
แกห้องไหนเนี่ย ไปไม่เอา
ไอ้นี่ไง เอาเปล่า
เปิด เนี่ยเปิดได้แล้ว
ก็ต้องไปไหน
อืม อุ้ย
ไอ้เฟรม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  เมื่อกี้เห็นปะ
ผมเฮแล้วไง
เมื่อกี้เฟรมวะเออ
โดนเหมือนกันเลย เกมนี้จะสแกร์เยอะมันเตือนแล้วเกมนี้
จำสแกร์
อืม หากุญแจรับ หากุญแจที่ซ่อนอยู่
อะยังไงวะมีแต่ไม้
เอ้า
ปาด
โอ้เขาวงกตแน่เลย อะไรเจอกุญแจเลย <laughs> เจอกุญแจ
ไหนเฟรมอยู่ไหนอะ เฟรมอยู่ไหนอะ
นี่ไง เจอแล้วเนี่ย
ไปไปไป
ทางเนี่ยเขาวงกต
เฮ้ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
อะไร
อ่าอ่า อ่ะเฟรมเฟรมนะจะบอกว่า พ่อเราตามมาแล้วแหละ โหล
โอ้โห เออ
ฮัลโหลนี่แล้วปะ
ได้ยิน
เออนั่นแหละนะ
จะไปแล้วเลยไง
นั่นแหละ พ่อเราตามมาแล้ว ใช่
เออบ๊ายบาย